สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะพามาชม ดอกพวงชมพูค่ะ เป็นดอกเล็ก
ยายขายวัตถุ
ๆจ้ะจ้ะ สวยค่ะ ดอกของเขาเป็นเล็กๆช่อเล็กๆค่ะ
คุณยายขาใครทำอันนี้แตกเนี่ย
ยายก็ไม่ทราบค่ะ นี่มาชมดอกไม้กับยายนี่เร็ว เพื่อนเพื่อน FC จะได้เห็นกัน พวงชมพูสวยมากเลย เพิ่งปลูกค่ะยังไม่เลื้อยขึ้นต้นไม้นะคะ มัดไว้อยู่ค่ะเนี่ย มัดพวงมันอยู่มีดอกอยู่เท่านี้ ต้องถ่ายแล้ว อดใจไม่ไหวค่ะ สวยเป็นช่อเลยค่ะ เป็นเถานะคะ เป็นไม้ดอกชนิดเป็นเถาค่ะ
บัวเด็ดดอกเข็มอันหนึ่ง
เด็ดทำไมคะดอกเข็มมายายบัว มาชมดอกไม้กับคุณยายนี่แล้ว สวยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ
คุณยายเลี้ยงเจ้าไหน
อันไหนก็ได้ลูก
ที่ดอกเข็ม
จ้าดอกเข็ม ลมพัดกิ่งไหวๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม
วางไว้ตรงนี้นะ
ขอบคุณค่ะ